อันนี้รูปนี้ที่ไปวัดศิลาวุธนะคะ
นั้นเข้าไปในวันนั้นไป
เซ็นตรงนี้เหรอ
อันนี้รูปเก่าจะถวายท่านให้ดูว่าหนุ่มขนาดไหน ว่าหล่อขนาดไหนนะคะ อันนี้รูปนี้ที่ไปวัดศิลาวุธนะคะ
นั้นเข้าไปในวันนั้นไป
เซ็นตรงนี้เหรอ
อันนี้รูปเก่าจะถวายท่านให้ดูว่าหนุ่มขนาดไหน ว่าหล่อขนาดไหนนะคะ อันนี้รูปนี้ที่ไปวัดศิลาวุธนะคะ
นั้นเข้าไปในวันนั้นไป
เซ็นตรงนี้เหรอ
อันนี้รูปเก่าจะถวายท่านให้ดูว่าหนุ่มขนาดไหน ว่าหล่อขนาดไหนนะคะ
หมดแล้ว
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 อันนี้รูปนี้ที่ไปวัดศิลาวุธนะคะ
นั้นเข้าไปในวันนั้นไป
เซ็นตรงนี้เหรอ
อันนี้รูปเก่าจะถวายท่านให้ดูว่าหนุ่มขนาดไหน ว่าหล่อขนาดไหนนะคะ
หมดแล้ว